สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ Guitar Hero หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้ว เย้ อี พี นี้นะครับก็จะมา review กีตาร์ตัวนี้เลย Guitar Hero ไฟว์ Controller ครับ เจ้า Guitar Hero ไฟว์ Controller ตัวนี้เนี่ยก็ออกมาพร้อมกับเกม Guitar Hero ห้า เนาะ มีทั้งหมด สาม แพลตฟอร์มด้วยกันก็คือของ Wii ตัวนี้เลย แล้วก็มีของ Xbox แล้วก็ของ PlayStation สาม ด้วยครับ เจ้ากีตาร์ตัวนี้จะเป็นทรง Strat เนาะแบบนี้เหมือนเหมือนตัว Kramer สีดำ แล้วก็สิ่งที่พิเศษที่เพิ่มมาก็คือตัว touchpad ตรงนี้เป็นระบบสัมผัสนะ เป็น slider bar ตรงนี้ แต่ว่าจะมีข้อจำกัดด้านการเชื่อมต่อกับคอมนิดนึง ถ้าใช้กับคอมนะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีท้ายคลิปครับ ตัวนี้จะมีปุ่ม Start อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางเป็นแถบยาวๆนี้เลย เท่ๆ แล้วก็จะมีปุ่ม Select อยู่ข้างๆสองด้านนะครับ แล้วก็จะมีจอยสติ๊กอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ถอดคอได้นะครับผม โยกตรงนี้แล้วดึงออกมาตรงๆแบบนี้เลย นี่ถอดได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูขนาดของกีตาร์ตัวนี้กันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยววัดให้ดูกันสดๆเลยเนาะ ความกว้างของกีตาร์ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตร ส่วนความยาวนะครับอยู่ที่ หกสิบแปดเซนติเมตรครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงปุ่มของเจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่าครับผม เริ่มจากปุ่มกดทั่วไปเนาะ จะคล้ายๆ Les Paul นะครับ ตรงนี้เป็นเป็น touchpad เนาะ กดแล้วไม่มีเสียงอะไร <laughs> แล้วก็ปุ่ม Strum นะครับ อ่า ปุ่ม ปุ่มกลาง ตรงนี้เป็น Whammy นะครับ ก็นุ่มลื่นโอเคดี นี้เป็นจอยสติ๊ก อืม อ่า มาดูด้านการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่าครับ กีตาร์ตัวนี้เนาะเป็นของ Wii เนาะ เป็นของ Nintendo Wii เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อจะเหมือนกับ Les Paul เลยเนาะ ก็คือจะมี สอง แบบ แบบแรกก็คือใช้ Wiimote นะครับ เชื่อมต่อกับคอมผ่านบลูทูธเนาะ โดยต้องลงโปรแกรมนิดหน่อยในคลิปก่อนๆเคยมีสอนอยู่เนาะ ไปหาดูได้ ส่วนอย่างที่สองก็คือใช้ตัว Labnet Adapter นะครับ แบบนี้ ก็คือเสียบกับพอร์ตของ Wii ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าคอมผ่าน ยู เอส บี ได้เลย เล่นได้เลย ไม่ต้องลง driver อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวมาบอกข้อจำกัดกันก่อนเกี่ยวกับ Touchpad ตรงนี้นะครับ ข้อจำกัดของมันก็คือ ถ้าเราใช้ Labnet Adapter แบบนี้นะครับ จะไม่สามารถใช้ Touchpad ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีวิธีการแก้ไขด้วย แต่ถ้าเราใช้ตัว Wiimote นะครับ เชื่อมต่อกับคอมผ่านบลูทูธเนี่ย เราจะสามารถใช้ Touchpad ได้ โดยการกดปุ่มบวกนะครับ บน Wiimote จะมีปุ่มบวกกับลบ แล้วก็ปุ่ม Home นะครับ ให้กดปุ่มบวกหนึ่งที่ เราจะสามารถใช้ Touchpad พร้อมกับอันนี้ได้ ก็คือใช้ Touchpad ได้นั่นแหละ แต่ข้อจำกัดก็คือใช้กดพร้อมกันได้แค่ทีละ สอง ปุ่มเท่านั้น อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ติดตามชมคลิปใหม่ๆได้เร็วๆนี้นะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย และสุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วก็ขอฝากร้านหน่อยละกันเป็นร้านขายกีตาร์นะครับผมเดี๋ยวนี้ในเมืองไทยค่อนข้างหายากมากเนาะ ก็ฝากร้านเล็กๆด้วยละกันรับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนนะครับผมก็ ปิ้งฝากร้านหน่อย <laughs>